ช่วงตามดูผู้แทนเขต 5 สงขลา พรรคประชาธิปัตย์ นายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง สส.สงขลา เขต 5 รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายกชายฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์ แจ้งว่าเด็กที่จบ ม.3 แต่ฐานะยากจนไม่สามารถเรียนต่อได้ ถ้าหากต้องการจะเรียนต่อทางด้านสายอาชีพ เรียนฟรี ที่พักอาหารฟรี ฟรีตลอดหลักสูตร สาขาวิชาที่เปิดสอนได้แก่ ช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างยนต์ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ อาหารและโภชนาการ การโรงแรม การบัญชี การตลาด คอมพิวเตอร์ ใครสนใจติดต่อได้ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมัน ตำบลตาลเดี่ยว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี โดยท่านดร.มนูญ ชื่นชม ผู้ได้รับใบอนุญาต สนใจสอบถามโทร 081 994 1821 หรือ 062 552 4664 นายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง ฝากมาประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวถึงผู้ปกครองทุกๆ ท่าน ตามดูผู้แทนนายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง